เอาเลยครับทุกคนตอนนี้อัปเดตใหม่ใกล้จะมาแล้วนะครับเหลืออีกแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเองผมก็เข้ามารอแล้วครับจริงๆคือเข้ามา เอ เอฟ เค ไว้สักพักใหญ่ๆแล้วนะแต่อันนี้คือเข้ามา on ในคอมนะครับเหมือนว่ามันจะมีสถานะใหม่ไหมคนดู <laughs> เหมือนจะมีสถานะใหม่ไหมอ่ะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเดรนเดรนเชดเหรอ <laughs> อะไรคือเดรนเชดวะคนดู <laughs> สถานะอะไรอ่ะเดรนเชดเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ติดเดรนนะครับติดเดรนเชดเอ่อไม่แน่ใจว่ามันคือสถานะอะไรนะคนดูนะ <laughs> ผม เอ เอฟ เค ไว้ซึ่งมันก็จู่ๆก็ติดสถานะมานะคุณดูนะเอาเป็นว่านะครับก่อนที่เราจะไปดูอัปเดตใหม่ว่ามีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เดี๋ยวเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ CrystalShop เว็บเติม Robux และ gift item ในเกม Roblox ราคาถูกกว่ากดเติมเองมีบริการทั้ง Alive Crossover Dead Rail Grow a Garden และ map ยอดฮิตอื่นๆที่ gift ของได้อีกทั้งยังมีงานฟาร์มจำหน่ายรหัสแบบต่างๆครบจบในร้านเดียวเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนใครสนใจลิงก์เพจใต้คลิปเลยครับ UgPhone แอปบริการ cloud phone สำหรับปล่อยบอทฟาร์มของหรือ เอ เอฟ เค ในเกม Roblox เริ่มต้นแค่วันละสิบบาทเท่านั้นมีทั้งแพ็กเกจสเปคต่ำราคาประหยัดเหมาะกับการปล่อย เอ เอฟ เค หรือจะเป็นแพ็กเกจสเปคเทพที่เล่นได้แทบทุกเกมเลยใครที่สนใจลิงก์โหลดใต้คลิปเลยครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดเพื่อรับเพชรฟรีด้วยนะครับตรงร้านค้ารับตรงนี้ที่มาเมื่อวานใช่ไหมใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับทุกคนห้าสิบสี่นาทีครับอีกห้าสิบสี่นาทีใครยังไม่ได้ซื้อนะซื้อไว้ก่อนเลยแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเหมือนจะช่วยเรื่องการฟักไข่ด้วยนะครับนี่เห็นไหม All Egg Your Garden เนี่ย Hatch Time เนี่ยคือช่วยลดเวลาการฟักไข่นะครับเพราะว่ากิจกรรมหน้าเนี่ยมันจะมีการใช้สัตว์เลี้ยงในการ trade ของ trade ไข่นะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ซื้อนกตัวนี้นะรีบซื้อเลยเออแต่จริงๆก็ไม่ทันแล้วแหละ <laughs> เพราะว่าคลิปนี้ลงหลังอัปเดต <laughs> เออแล้วผมจะบอกทำไมวะเนี่ยโอ้โหเอาเป็นว่านะครับสัตว์เลี้ยงตัวไหนที่แบบว่าช่วยฟักไข่ได้เนี่ยแนะนำมากๆเลยนะครับทุกคนว่าอย่าไปขายนะฮะ <laughs> ใครที่ยังมีมีอยู่แล้วแบบคิดจะขายออกไปนะอย่าพึ่งนะครับเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนส่วนของผมเนี่ยก็พอมีอยู่บ้างนะครับก็จะเป็นตัวตัวกีวีใช่ไหมกีวีนี่นี่ผมมีบลัดกีวีอยู่เอ่อเกมไม่โหลดครับสงสัยคนเล่นเยอะ <laughs> เอาโหลดแล้วโหลดแล้วโหลดแล้วโอเคโอเค เออเนี่ยฮะบัตรกีวีผมก็มีค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็บวกกับเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าช่วยในการฟักไข่ได้ดีเลยครับทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะถ้าใครมีพวกเจ้านกฮูกหรืออะไรพวกเนี้ยก็แนะนำให้เอามาใช้ด้วยเพราะว่านี่ครับอัปเดตใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันจะมีตัวนี้เข้ามาด้วยอ่าเพิ่มจำนวนช่องเก็บสัตว์เลี้ยงทุกคนอ่าแล้วดูดิเลเวลแรกในการปลดล็อกนะบวกห้าตัวใช่ป่ะใช้ตัวอ่าสัตว์เลี้ยงเลเวลยี่สิบขึ้นไปด้วยนะครับ อืมใช้ค่อนข้างที่จะเยอะนะเริ่มต้นนี่ก็เลเวลยี่สิบเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันว่าทางคุณเจนเดลเนี่ยจะมีอ่าเซอร์ไพรส์อะไรไหมก่อนที่แบบเกมมันจะอัปเดตหรือไม่ก็ช่วงอัปเดตมีอะไรเซอร์ไพรส์ป่ะแบบสัตว์เลี้ยง limited เฉพาะคนที่ on ในเซิร์ฟเท่านั้นถึงจะได้อะไรเงี้ย Should I run an admin abuse เอ้ยเดี๋ยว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 จะ run คำสั่งแอดมินเลยครับคุณเจนเดลไหนอะรอดูอยู่นะ <laughs> รอดูอยู่นะว่าจะ run อะไรขึ้นมานะโอ้เดี๋ยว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 มันคือมันอ๋อมันคือดิสโก้นะคุณดูนะ <laughs> ดีเจแซมเอาดีเจแซมมาโอ้โหดีเจ นี่ลุงแซมลุงลุงแซมแกมาแล้วนะครับ จะมามาแทนที่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะลุงแซมกลับมาแล้วนี่เออลุงแซมกลับมาแล้วนี่หว่า <laughs> ใช่ปะลุงแซมใช่ไหมเออนี่ทับอีแดนเอ้ยโยโยเต้นคนเดียวด้วยมีอยู่คนเดียวในเซิร์ฟ <laughs> นี่ฮะ turn เอ่ออะไรนะ small change for fruit to turn disco นะครับโอ้โหแล้วแบบเฮ้ยมันอลังการมากเลยนะคนดูนะเหมือนจะไม่มีพืชตัวไหนติดดิสโก้เลยนะครับทุกคน <laughs> ไม่มีพืชติดดิสโก้เลยโอ้เสียดายอู้รอบนี้เป็นภูเขาไฟครับทุกคน <laughs> คุณเจนเดลเขา run คำสั่งภูเขาไฟขึ้นมานะเราเราปีนได้ป่ะรอบก่อนผมไม่เคยลองปีนนะครับ <laughs> เราสามารถขึ้นไปหาได้ไหมโอ้โอ้เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟอ้าวมันเอาภูเขาไฟไปไปแล้ว <laughs> ภูเขาไฟไปแล้วทุกคนโอ้เดี๋ยวอะไรเนี่ย Space Travel โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมสามารถเดินทางได้ไหม ผม <laughs> เฮ้ยผมกระโดดสูงได้เหรอทุกคน <laughs> อันนี้คือ Space Travel บวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Grow Speed Small Change Fruit to Turn อยู่ Galactic โอ้ สถานะใหม่เหรอเนี่ย เอาเว้ยเอาเว้ยสถานะใหม่ Galactic ครับทุกคนหวังว่ามันจะติดนะหวังว่ามันจะติดนะครับสาธุเก้าเก้านะ แล้วก็มีหินให้เราปีนด้วยถ้าเราปีนขึ้นไปสูงสุดนี่เราจะได้ไปที่ไหนอะ เราจะได้ไปโผล่ที่ไหนครับไอ้ตรงนี้เนี่ยคือไอพ่นครับประมาณนั้นโอ้โห <laughs> ไอเกาะของเราเนี่ยคือยานอวกาศที่แบบอืมเอาเอาง่ายๆคือเกาะติดไอพ่นนะครับทุกคนโอเคโอเค ดูเรื่องนะฮะ จัดว่าไอเดียบรรเจิดมากครับคุณเจนเดล เอ้ยโดดไม่ขึ้นโดดไม่ถึงโอ้โหเอ้ยอะไรอะอะไรอะ sandy <laughs> ทะเลทรายพายุทะเลทรายเหรอเนี่ยโอ้โหพายุทะเลทรายก็มา shoot I run อะไรเมื่อกี้อ่านไม่ทัน โอ้พายุทะเลทรายนะครับทุกคนนะ sandy นะครับ สถานะ sandy ป่ะผมว่าอันนี้น่าจะบวกไม่เยอะสักเท่าไหร่นะน่าจะเป็นแบบว่าคูณสี่คูณห้าคูณสิบเยอะสุดอะเต็มที่โอ้อันนี้ผมบอกเลยนะว่าอันนี้แบบ <laughs> คนละ feel เลยคนละ feel กับสถานะทุกอันเลยเนี่ย Sandstorm is running no เอ้าแสดงว่าเขา run ผิดเหรอน่าจะ run ผิดนะครับทุกคน <laughs> นี่นะครับตัว firework ของผมมันติดสถานะ sandy ด้วยไหนขอดูราคาหน่อยสิ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ห้าแสนโอเคแสดงว่าคูณไม่เยอะนะครับเต็มที่นะผมให้คูณสอง <laughs> คูณไม่เยอะนะ Under the sea time อ๋อว่ายน้ำเหรออยู่ใต้น้ำอะไรอย่างงี้ใช่ปะ โอ้นี่ไง นี่ไงครับอ่า higher weight fruit chain to swim <laughs> ผมว่ายน้ำได้ทุกคน <laughs> โอ้โห ผมว่ายน้ำได้มาส่วนของเราตอนนี้อยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกนี่ครับเดี๋ยวว่ายลงไปข้างล่างได้ไหมสวัสดีครับข้างล่างอ๋อไม่ให้ไม่ให้ลงไม่ให้ลงโอเคครับ อ่าเรายังว่ายแบบแถวๆนี้ได้นะทุกคนนะแล้วก็จะติดเอ่อสถานะเวทใช่ไหมพืชของเราอ่ะ น่าจะใช่นะครับแล้วมีโอกาสติดสูงด้วยมั้งอืมน่าจะประมาณนั้นเหลืออีกแค่สิบวิเท่านั้นทุกคนสิบวิสิบวิเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งและเรียบร้อยฮะทุกคน โอ้ <laughs> มี cutscene มี cutscene นี่ถ้ามี cutscene เดี๋ยวขอปิดกล้องไว้ก่อน เจออะไรเจออะไรเจออะไร คุณลุงแซมลุงแซมเจอกระดูกใช่ไหมฟอสซิลอ่ะลุงแซมเจอฟอสซิลตัวอะไรอ่ะ ฟอสซิลตัวอะไรวะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวโดคุก <laughs> เดี๋ยว <laughs> โดคุกมึงตามมาด้วยเนี่ย เฮ้ยทุกคน <laughs> นกคู่ก็มาว่ะ โอ้ลูกรักคุณเจนเดลปะเนี่ยนกคูกย่างนะครับ เจออะไรเจออะไรนกคูกเอ้ย โอ้โหเจอไทรเซราทอป <laughs> สับหัวเขาโจ้เลยเมื่อกี้ โอ้มีโอ้มีปอบปโยมีปอบประโลมด้วย <laughs> โอเคเรียบร้อยนะครับมาเปิดกล้องกลับมาละนี่นะครับทุกคนนะก็จะมีสองร้านค้านะครับร้านนี้เนี่ยจะเป็น quest ใช่ไหมโอ้มี quest นะครับทุกคนนี่ grow a dog to get เอ่อไม่ใช่ grow a dog to age สิบนะครับก็คือทำให้น้องหมาเนี่ยอายุสิบนะครับ plant สิบ watermelon seed อ๋อแล้วก็ครับคูณสอง mutation spray amber โอเคโอ้มีภารกิจให้ทำนะอุ้ยอันอันนี้น่าสนใจน่าสนใจ รอบนี้คือเราต้องทำภารกิจตามที่เขาบอกนะครับก็จะมี craft ของอะไรพวกนู้นอยู่ตรงนู้นด้วยนะครับ อันนี้คือ อ่า take this pet อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี info ไหม มี info ไหมแบบเราจะเอาอะไรบ้างอ๋อ pet except ไดโนเสาร์ โอเคก็คือเราต้องเอาสัตว์เลี้ยงเราใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองก่อนนะเราต้องเอาสัตว์เลี้ยงของเรามา trade ใส่ตรงนี้ใช่ไหมเพื่อที่จะแบบว่า take this pet อ่า แล้วโอ้โหรอหนึ่งชั่วโมงเลยเหรอ ดี เอ็น เอ Machine ด้วย โอ้ แล้วก็มี shop ใหม่นะครับทุกคน shop ใหม่ก็คือพืชใหม่อีกแล้ว พืชใหม่มาอีกแล้วเนี่ย Exotic Ancient Seed Pack นะครับทุกคน อือหือ Stone Bit Paradise Peta Cornes เอออันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้มีแต่ต้นแปลกๆนะคนดูน่าจะเป็นต้นแนวดึกดำบรรพ์ไหมน่าจะใช่นะครับออกแนวแบบดึกดำบรรพ์นะทุกคนโอ้นี่ไงนี่ไงภารกิจที่เขาให้ทำนะครับอ๋อนี่ไงนี่ไงทุกคน อ่าเราสามารถค้าพวกนี้ได้นะครับเราต้องตามหาไข่ไดโนเสาร์นะครับกับเงินอีก ห้าจุดห้า ล้านนะครับเราถึงจะสามารถ craft Ancient Seed Pack ได้นะทุกคนส่วนอันนี้เราต้องใช้เอ่อ Spray Ember Mutation ใหม่เหรอน่าจะเป็น Mutation ใหม่นะครับเราต้องใช้ไข่ไดโนเสาร์ ทุกอย่างคือต้องใช้ไข่ไดโนเสาร์ครับซึ่ง ไข่ไดโนเสาร์น่าจะต้องรอตรงนี้นะครับชุด I run some more admin abuse ได้ได้ครับคุณเจนเดล run มาเลยครับอะไรก็ได้หรือไม่ก็แบบ run ไข่มาก็ได้นะครับ <laughs> อยากได้ไข่อยากได้ไข่อ่ะซื้อไปเลยอ่ะซื้อไปให้หมดเลยผมว่าน่าจะต้องใช้นะครับโอเค เดี๋ยวขอดูหน่อยสิเอ่อมีไข่มาใหม่ไหมอ๋อตรงนี้ไม่มีแสดงว่าเราหาได้แค่ตรงนี้เท่านั้นครับนี่เราจะหาไข่ไดโนเสาร์ได้จากตรงนี้เท่านั้นทุกคนผมว่าเราน่าจะข้ามเวลาได้ใช่ไหม skip time ได้ไหมเฮ้ย เฮ้ย skip time ไม่ได้เหรอ What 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 เดี๋ยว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  skip time ไม่ได้ มันเป็นไปได้ด้วยเหรอคุณเจนเดลที่แบบคุณจะไม่เพิ่มการ skip โดยการใช้ Robux อะดูรหัสแฟนผมไปยืนอยู่ตรงนู้นเลยผมไม่ได้สังเกตเลย อันนี้คืออะไรเนี่ย The Bone Blossom the best fruit in the game เฮ้ยจริงปะเนี่ย Bone Blossom เหรอ Bone Blossom เหรอ มีไหม ไม่มีว่ะแต่มีแบบพืชใหม่มาด้วยนะคุณดูมีพืชใหม่มานะครับ แล้วเขาก็เอาพืชเก่ากลับมาแล้วด้วยนะ Pepper Seed Mushroom Grape Seed อะไรเงี้ย โอเค แต่เขาบอกว่าเมื่อกี้เออ Bone Blossom เนี่ย เป็นพืชที่ดีที่สุดณตอนนี้แล้วนะครับทุกคน อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อเขาย้ายมาเป็นร้านลับ เขาย้ายตัวพืช summer มาเป็นร้านลับครับทุกคน โอเค โอเค Ancient Seed Pack ใน Ancient Seed Pack เอ้า ไม่มี Bone Blossom นี่ แล้ว Bone Blossom ผมต้องหาจากไหนวะทุกคน เนี่ยมีแต่อันนี้คือ Fossil Light นะครับ เป็นพืชที่หายากที่สุดแล้ว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน อันนี้ก็คือของตกแต่งสวนนะครับ อ่า ของตกแต่งสวนธีมไดโนเสาร์ เอ๊ะเดี๋ยวรอบนี้เราจะแบบตกแต่งสวนหน่อยไหม <laughs> เออน่าจะตกแต่งสวนหน่อยนะ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว น่าจะเป็นอันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็น Bone Blossom นะครับ อืม น่าจะใช่ น่าจะใช่ โอเค ขั้นแรกเราต้องเอ่อทำการ grow a dog to age สิบ นะครับ ก็คือทำให้เจ้าหมาของเราเนี่ยขึ้นไปเลเวลสิบให้ได้นะครับ ผมมีไหม น้องหมา น้องหมา เอ้ย dog ไม่ใช่ ดี จี โอ dog ไม่มีเว้ย โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว this is my favorite event โอเคครับ ลูกพี่น่าจะชอบนะครับ <laughs> คุณเจนเดลน่าจะชอบอันนี้นะ เดี๋ยวนะ ผมมี common egg หนึ่งอันใช่ไหม ผมคงจะต้องเอา common egg ไปใส่นะครับทุกคน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหนักอะไรอะเดี๋ยวถือแล้วว่ายน้ำไม่ได้อ๋อ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอเปิดตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่ะ เปิดไข่ตรงนี้ออกมาได้ Hedgehog นะครับ อืม ไม่อยากได้เลย อ่ะ แล้วก็วางไข่ตรงนี้ลงไป เราต้องเลี้ยงน้องหมานะครับทุกคน สาธุเก้าเก้าน้องหมาจงมา น้องหมา นี่ได้น้องหมามาด้วย <laughs> โอเค ผมได้น้องหมามาแล้ว ผมได้น้องหมามาแล้วทุกคนนี่ ผมได้เจ้าหมามาแล้ว ต่อไปที่ผมจะทำก็คือทำการ up level มานะครับ ทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเจนเดล โอ้โห buff สายฟ้ามา buff สายฟ้าเจนเดลมาครับทุกคน ยังไม่ได้ปลูกพืชอะไรเลย ใจเย็นๆดิลูกพี่ เมื่อกี้เหมือนเขา restock อะไรมา อ๋อ dragon fruit เหรอซื้อไว้หน่อยแล้วกันนะฮะ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆปุ๊ sugar apple restock เหรอ เอาเลยเอาเลยเอาเลย แล้วก็ตัวนี้นะครับ Burning Bud นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ ระดับ Prismatic ซะด้วย เอาละครับ เดี๋ยวผมจะทำการเลี้ยงเจ้าน้องหมาให้ถึงเลเวลสิบให้ไวที่สุดนะครับทุกคนนะ ก็ปล่อยเจ้าตัวนกฮูกไปเลยนี่ meerkat อันนี้ อันนี้อ๋อไม่ใช่ อันนี้ อันนี้นกสีฟ้า อันนี้ช่วยไหม อันนี้มันช่วยอะไรไหมเดี๋ยวดูก่อนช่วยเกี่ยวกับเลเวลหรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้อ่าช่วยเกี่ยวกับเลเวลเอาเดี๋ยวไม่ใช่คนละตัว <laughs> เดี๋ยวตัวไหนวะนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนเป็น mutation เก็บไปเลยไม่เกี่ยวกันนะครับ ขอเอาออก แล้วก็เจ้าตัวอ่าเจ้าตัว mod นะครับ ตัวนี้ลงไปเลยช่วยป้อนอาหารให้กับเจ้าสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ จะได้ไม่ต้องมาป้อนบ่อยๆนะ แต่ผมว่านะเลเวลสิบน่าจะน่าจะไม่นานนะครับทุกคนเออน่าจะแป๊บเดียวแล้วก็เสร็จ เดี๋ยวผมไปดูทางฝั่ง gear shop บ้างดีกว่าว่าแบบมี gear shop อะไรมาใหม่หรือเปล่า มีไหมของใหม่ อืม ของใหม่ไม่มีครับทุกคน ไม่มีอะไรมาใหม่เลยใน gear shop One more admin abuse เอาสิ เอาสิคุณเจนเดล run มาเลย รออยู่ โอ้เขา run เป็นไอ้นี่มานะครับ Void Touch นะครับทุกคนสถานะนี้คือบวกเยอะมากๆของดี Void Touch นะครับ แต่ไม่ดีอย่างหนึ่งคือมันมันมันจอมันสั่นครับ คุณเจนเดลเวียนหัวฮะสงสารคนแก่หน่อย <laughs> เจอสถานีตลอดด้วยแบบปวดหัวตลอดเลยเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวระหว่างรอสัตว์เลี้ยงเราโตเนี่ย quest นี้เขาบอกว่า plant ten melon เอ่อ ten water melon seed นะครับก็คือวางเมล็ดแตงโม สิบ อัน เรามีเปล่า water melon โอ้โหมีอยู่ สองร้อย นะครับเขาบอกว่าเอาแค่ สิบ พอได้เลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เรียบร้อย เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จ quest แล้ว เสร็จ quest แล้ว เดี๋ยวเรามารับ quest กันนะครับ นี่ อ่า show me quest นี่ครับกดเคลมไปเลย ได้มาละหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ไม่ขยับเลยเหรอ หรือว่าผมต้องทำให้เสร็จทั้งหมด น่าจะต้องทำให้เสร็จทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวนะ อะไรอะดีดีเจแซมมาอีกแล้วเหรอ <laughs> I am playing the update นะครับ โอเคครับ ใน quest ที่สามเนี่ยเขาบอก craft สอง mutation spray ember อ่า เดี๋ยวดูกันนะ mutation spray ember คือตัวนี้ครับทุกคน ผมต้องมีไข่ ผมไม่มีไข่ไดโนเสาร์ว่าทำยังไงอ่ะ ต้องไปหามานะเนี่ย ทุกคนครับ เรามาลองเสี่ยงดวงดูสักนิดหนึ่งไหมนี่ <laughs> ลองสักนิดหนึ่งไหมสักสิบแพ็คขำๆไปแอบแพ็คใหม่มาขอลองขำๆหน่อย ผมเติมมา ห้าพัน Robux นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะ อยากจะกดแพ็คอะไรพวกนี้หรืออยากจะเติม Robux เนี่ย ต้อง CrystalShop เท่านั้นครับผมนะ แล้วก็ Robux ที่ผมเติมเนี่ย ผมก็เติมมาจาก CrystalShop เนี่ยทุกคนมา มาลองดูกันดีกว่านะครับ สิบแพ็คโอ้โห Exotic Ancient Seed Pack นะครับทุกคน เปิดมาเลยแพ็คแรกได้อะไร โอ้โห โดน spoil <laughs> โอ้โห ได้ uncommon ด้วย <laughs> เกลือเค็มๆแบบนึงนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตกัน spoil ตัวเองนิดนึงนะครับทุกคนนะ ผมรับไม่ได้ฮะกับการที่แบบตัวเองโดน spoil นะขอขอขอรีเลย อ่ะ เอาละครับทุกคน มา แพ็คที่สองแพ็คที่สองได้อะไร ไม่อยากได้ rainbow ผมอยากได้แบบของหายาก อันนี้ Hornet Dinosaur Shroom อ๋อ Dino Dino Shroom ไม่ใช่ Dinosaur โอเคครับ น่าจะเป็นเห็ดนั่นแหละคนดูนะ มา ไปกันต่อแพ็คที่สามครับ แพ็คที่สามได้ อืม Stone Bite นะครับ อืมนึกว่า Scotch Brite <laughs> ไหนดูดิ ต่อไปได้อะไร โอ้โอ้ rainbow rainbow พี่ เลยไปทำไมเนี่ย rainbow เนี่ย ไปต่อไปต่อไปต่อได้อืม stone ไปอีกแล้ว ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ ต่อไปได้อะไรต่อไปได้อะไรต่อไปได้ Paradise Petal นะครับอื ผมถึงกระโดดเลยครับทุกคนนะ ต่อไปได้อะไรครับ ต่อไปได้อะไรครับ อืม Bone Blue ไม่มา มาตัวนี้นะครับ อืมว่าแต่ไอ้พืชที่หายากที่สุดเนี่ย มันอยู่ระดับ Prismatic หรืออยู่ระดับ ดี วาย โอ้โหได้ Paradise Petal อีกแล้ว เหลือสองแพ็คสุดท้ายครับทุกคนนะ อันนี้คือเปิดขำๆนะ เปิดขำๆเพราะว่าผมจะไม่ยอมจ่าย Robux ไปเยอะๆแล้ว ผมจะเล่นแบบสายฟรีนะ เพราะว่าที่ผ่านมาที่ผมแบบเปิดใช้ Robux ไปเนี่ย กระเป๋าแฟบแล้วแล้วก็ไม่ได้ของด้วย <laughs> เรามาเล่นสายฟรีกันดีกว่าทุกคน เรามาเล่นสายฟรีกันดีกว่า โอ้โหได้อีกแล้ว Hornet Dinoshroom นะครับโอ้ผมอยากรู้เหลือเกินว่ามันแบบปลูกออกมามันจะหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย นี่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  หน้าตามันจะเป็นยังไงวะทุกคน อ่ะลองปลูกดูแล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะรดน้ำไปรดน้ำไป รดน้ำไปครับ อ่ะโตมาแล้วโตมาแล้วโตมาแล้ว โตมาแล้วต้นนี้ระดับ Legendary นะครับทุกคน แหมน่าจะอัพไป ดี วาย นะ ต้นนี้อยู่ระดับไหนไออยู่หายากขนาดไหนเนี่ย อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน Hornet Dino Shroom นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่หายากต่อไปก็จะเป็น Bone Blue นะครับผมก็ไม่ได้นะครับตัวนี้ Firefly Fern อันนี้ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> สิบแพ็คนะครับโคตรเกลือ สิบแพ็คแห่งความเกลือของลุงนายไข่ restock แล้วทุกคนไข่ restock แล้ว ขอซื้อเก็บไว้เลยนะครับอ่าซื้อไปซื้อไปแล้วก็ซื้อไป ซื้อไปซื้อไปให้หมดไข่ restock ซื้อไปให้หมดเลย นี่ครับทุกคนต้นที่ผมปลูกเอาไว้นะครับคนอ่า Hornet Dinoshroom นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูราคากันไหมว่าราคามันอยู่ที่เท่าไหร่มาราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น โอ้โหราคาไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่นะ <laughs> อันนี้ เจ็ดหมื่น อันนี้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับทุกคนโอ้ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้ามันทำผลใหญ่ยักษ์แบบเวอร์ๆได้นี่ก็ น่าจะพอใช้ได้อยู่นะคุณดูนะสวัสดีเจ้าหมาตอนนี้แกโอ้เลเวลเลเวลแปดแล้วทุกคน อ่าตอนนี้เลเวลแปดแล้วนะครับถือว่าค่อนข้างไวนะเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งนี้เหลืออีกแปดนาทีนะครับทุกคนไอตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมไปดูมานะครับคือมันมีโอกาสได้เป็นตัวไดโนเสาร์เลยแล้วก็มีโอกาสได้ไข่นะครับก็คือมีโอกาสได้สองอย่างนั่นเองมันจะสุ่มตัวไดโนเสาร์แล้วก็จะสุ่มเป็นไข่นะครับแล้วก็จะมีจำนวนไข่ด้วยนะบางทีอาจจะได้สองฟองหนึ่งฟองสามฟองอะไรเงี้ยก็ลองสุ่มกันดูว่าแบบไข่ดวงดีจะได้กี่ฟองอะไรเงี้ยเอาละครับผมว่าตอนนี้ไอ้เครื่องนี้เนี่ยน่าจะผลิตนี่ไงนี่ไงเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่ไงคนดู มันคือไข่ครับผมได้ไข่มาแต่ว่าได้แค่ฟองเดียวเองเหรอ โอ้ได้ไดโนเสาร์นี่ dinosaur egg เนี่ยครับได้มา เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนไข่อยู่ไหนอยู่ในนี้หรือเปล่าเอ่ยนี่ไง dinosaur egg นะครับทุกคนนี่นะครับผมได้มาฟองเดียวโอ้โหเสียดายมาก <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอดู quest หน่อยนะครับ quest ตัวนี้เนี่ยเราต้องทำการ craft สอง mutation spray ember นะครับทุกคน อ่าแล้วเราก็ต้องใช้ไข่สองฟองในการ craft นะครับอ่ะเดี๋ยวขอ craft อันแรกก่อนเลยแล้วกันไปไข่ไปหนึ่งแล้วก็ตัวสเปรย์นะครับเดี๋ยวสเปรย์อยู่ไหนสเปรย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง cleaning spray มีอยู่ ห้าพัน อันทุกคน <laughs> เหลือๆนะแต่ว่าไข่ไดโนเสาร์เนี่ยเรามีค่อนข้างที่จะน้อยนะครับโอเคตอนนี้เจ้าหมาเราเลเวลเท่าไหร่ละเลเวลแปดใกล้เต็มแล้วครับทุกคนเอาเลยครับในเมื่อเจ้าเครื่องนี้มันว่างใช่ไหมเราก็เอาเอ่อเอาตัวไหนดีบัตรกีวีก็จำเป็นนะ meerkat ละกัน meerkat ไม่ได้ใช้นะครับอ่ะเอาเจ้า meerkat ไปนะครับอืมขออนุญาตเอาไป trade ไปไข่ไดโนเสาร์นะครับ <laughs> เอาอะไรครับทุกคนตอนนี้นะอืมหลังจากไปกินข้าวแซ่บๆมานะ <laughs> ตอนนี้น้องหมาผมก็อายุครบสิบขวบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไหนดูสิภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังไหนผมขอตรวจสอบหน่อยซิ Show me the quest นี่ไงเสร็จแล้วครับเดี๋ยวนะอันนี้ขึ้นไปก่อนขึ้นไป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 ให้หมดเลยขึ้นไปให้หมดเลยโอเคกดเคลมมาเลยภารกิจอย่างสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องทำการ craft mutation spray สองอันนะครับซึ่งผม craft ไปแล้วอันหนึ่งนะเดี๋ยวกด skip ไปเลยแล้วกันนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมกด skip ไปเลยจะได้ไม่เสียเวลาเนาะอ่ะติดความปลอดภัยเฉยมาได้มาแล้วนี่ฮะอันนี้คือ mutation spray ember นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวครับอันที่สองเลยเราต้องใช้ไข่ไดโนเสาร์ฟึบแล้วก็ตัวสเปรย์นะครับนี่ครับ cleaning spray ผมตอนแรกผมคิดนะว่าไอ้ไอ้สเปรย์ตัวเนี้ยมันมีประโยชน์อะไรวะอ๋อหลักๆมันเอามา craft ของนะทุกคน <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้หรอกส่วนใหญ่เอามา craft ของครับโอเคแล้วก็กด skip ไปเลยแล้วกันนะครับสามสิบเก้า Robux จัดไป skip ไปเลยชิงๆเรียบร้อยแล้วก็กดรับมาทีนี้เราก็เสร็จ quest แล้วนะครับมานี่ฮะทุกคนกดรับไปเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันถึงไหมยังไม่ถึงใช่ปะน่าจะยังไม่ถึงจุดนะครับนี่เราได้นี่มานะครับ Extend Seed Pack นะครับทุกคนมาสุ่มเลยว่าเราจะได้อะไรเราได้เป็นอู้ Firefly Fern เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Firefly Fern เดี๋ยวนะเหมือนจะหายากอยู่นะอู้นี่ไงนี่ไงทุกคน แปดเปอร์เซ็นต์ โอกาสได้คือ แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันนี้ Fossil Light นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะโอเคอันนี้มันใน rainbow อันนี้มันใน rainbow ถ้าในนี้ก็คือ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าหายากเป็นรองแค่ไอตัวนี้เองนี่นี่นี่ Firefly Fern นะครับไหนลองปลูกดูสิอ่ะปลูกลงตรงนี้เลยนี่จงโตขึ้นมาอย่างสง่าผ่าเผยอู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยต้นสวยต้นสวย <laughs> เฮ้ยต้นสวยอยู่นะคนดูนะโตแล้วเรียบร้อยทุกคนแล้วก็ยังไม่สามารถเก็บได้แสดงว่ามีผลมีดอกอะไรให้เราเก็บแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตัวนี้ปักเอ่อสปริงเกอร์หน่อยไหมเอา godly sprinkler มาปักแล้วกันอ่ะนี่ godly sprinkler ปักลงไปเลยหนึ่งอันนะครับโอเคแล้วเราก็รอดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงอ๋อแล้วก็ไอ้เจ้าตัว mutation spray ember ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวลองฉีดเข้าตัวนี้เลยไหมตอนนี้มีเงินอยู่ที่เอ่อตัวนี้ดอกไม้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ล้านใช่ไหมฉีดไปปุ๊บ สี่หมื่นหกพัน ล้านโอเคเพิ่มมา หนึ่งพัน ล้านนะครับทุกคน <laughs> เยอะไหมไม่ค่อยเยอะนะ <laughs> ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นี่มาลองกับเจ้าตัวนี้ดีกว่านะคนดูอันนี้เจ็ดอ่าเจ็ดหมื่นใช่ไหมฉีดไปปุ๊บ กลายเป็นราคา เจ็ดแสนอ๋อคูณสิบครับคูณสิบนะตัวเอ่อ mutation amber เนี่ยคูณสิบนะครับทุกคนถือว่าพอใช้ได้นะฮะเอาละครับตอนนี้สัตว์เลี้ยงที่เราได้เอาไว้ trade นะครับเอาไป trade เนี่ยตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วอู้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ผมได้อะไร อ๋อนึกว่า T-Rex โถเอ้ยคุณดู <laughs> ผมก็นึกว่า T-Rex ไม่ใช่ครับผมได้ raptor มานะโอ้นี่ไง raptor <laughs> สีเขียวๆเลยทุกคนสีเขียวๆเลย raptor เขียวๆเลยเดี๋ยวลงดิ อันนี้ความสามารถคืออะไรไหนดูเจ้า raptor ความสามารถคืออะไรครับมีโอกาส สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเปลี่ยนตัวผลไม้ของเราเนี่ยให้มี Mutation Ember นะครับทุกคนแล้วก็ช่วยเพิ่ม speed ให้กับผู้เล่น สิบสี่จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ โอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับอัปเดตนี้ก็มีประมาณเท่านี้เลยเดี๋ยวถ้ามีอะไรมาใหม่ถ้าผมได้อะไรมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมมาอัปเดตคลิปนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก่อนที่จะไปก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับจุ๊บๆ